เอานะเริ่มเข้ามือแล้วนะเอานะเอาจริงนะมาเนี่ย
โอ้โห เอาครับเอาแล้วครับ ยกอีกโอ้โหขอเอาแต่เลนครับขอไม่เอาดินครับ บ่อนี้น่าจะไม่พอแล้ว <laughs> แล้วไม่หย่อนลงไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันขับยากไงมันนั่งท่านั่งท่านี้
เออแล้วมันนั่งท่าไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนั่งเนี่ยเดียวเนี่ย
มันจับไปหน้าไม่ได้แล้วนะมันติด
เออไม่ไม่เนี่ยเอ
อ่าอ่า
อ ขับยากแก ดูนะปะเนี่ย
อ๋อ อ่า เอาเอาใกล้ตัวก่อนก็ได้ครับไม่ต้องไปเอาไกลๆหรอกครับเอาเอาใกล้ๆให้หมดก่อนก็ได้ครับอ่า
อ่าอ่า
เอาละครับเอาละครับแล้วทำไมมันจะดับอยู่เรื่อยอ่ะอ๋อ
อ่าดูนะปะเนี่ย
อ๋ออ๋อ เอาหย่อนลงไปหย่อนลงไปอ่าหย่อนลงไปแล้วก็ปล่อย อ้าว
ดูนะปะเนี่ยเข้าอะไรปะเนี่ย
เวลาเวลายกอ่ะอย่า
อ่า
สวิงย้ายไอ้ ไอ้ เดินเจอเจอคัน
อ่า
อ่าพอแล้วไม่ต้องยกพอแล้วพอแล้วไม่ต้องยกเยอะกันแล้วเอาพอแล้วอ่าหย่อนลงไปหย่อนไป ปลายปลายปลายแล้วก็ผลักไปหน้า
อ๋อได้ได้ได้อ่า
อ่าแล้วก็สวิงไปอ่า พอเรายกไปมันก็ยกสูงแล้ว
อ่า อ่า
เอา ดูนะครับ นี่ครับ ยูทูบเบอร์ครับวันนี้มาขับเองครับ ต้าแมคโครสเมิงนะครับ ที่เห็นเห็นครับรู้หมดทุกอย่างนะครับวันนี้มาลองทำเองนะครับ โอ้โหครับเริ่มจะเข้ามือแล้วครับไม่ได้ขับนานแล้วครับ โอ้นี่ ไม่ได้ขับนานแล้วครับเมื่อก่อนขับเคสอยู่นะครับ ครับ เคยขับแต่บูมสั้นใช่ไหม
ใช่ใช่มุมยาวแล้วมันก็เลยไม่ถนัดเดี๋ยว
เอา บูมยาวไม่ถนัดนะครับ
เริ่มเข้ามือแล้วเนี่ย
เริ่มเริ่มกลางมือแล้วโอ้โหครับ โอ้โอ้ย นี่เริ่มเริ่มเริ่มจะเข้ามือแล้วครับเริ่มจะเข้ามือแล้วครับ นี่ครับ นี่แหละครับอาจารย์ต้าครับลูกศิษย์เป็นร้อย โอ้
โอ้ไม่ได้ไม่ได้แรงเกิน
ไม่ลงพอพอพอลงไปแล้วพอเราหยุดหยุดกระทันหันมันก็กระดก
อ๋อ อ๋อมันต้องพร้อมใจกันนะ
อ๋อไปแล้วครับไปแล้วครับ หย่อนลงไปนะครับหย่อนลงไป ไอ้
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ยังไม่เข้ามือขับแต่แคทไม่เคยขับโกเบ้
ไม่เคยขับโกเบนะครับ
ไม่เคยขับโกเบ้ไม่เคยขับโกเบ้
นี่เลยครับโอ้โหครับ โอ
เนี่ยเริ่มเข้ามือแล้วเนี่ย
้ นี่นะครับ โอ้โห นี่นะครับ เอาละครับเอาละครับ นี่ จะดับอีกแล้วครับ โอ้ย โอ้ย เอาครับ
เอาจริงเลยนะเอาจริงเลยนะ
เอาจริงนะครับเอาจริงแปดรอบแล้วนะครับ เอาละครับ อ่าลากมาลากมาอ่าอ่า ไม่เอาดินนะครับเอาแต่กิเลนนะครับ
เดี๋ยว
อ่า
กดกินไหมอ่ะด่าผมด่าผมหน่อยด่าผมหน่อย
ฮะ ฮะ
ด่าผมหน่อย
ไปไปหยับไปหน้าหน่อย
ฮะ
เลื่อนเลื่อนรถไปข้างหน้าหน่อย โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวด่าผมหน่อย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยยืดอย่ายืดดิ
อ่า
โอ้ นี่นะครับเวลา มาดูเพื่อนรู้ทุกอย่างสอนเพื่อนทุกอย่างนะครับ ต้าแมคโครเสมิงนะครับโอ้โหวันนี้ลองขับเองครับโอ้โหห่วยแตกครับ <laughs> วันนี้มาขับเองแล้วครับโอ้โหเราก็นึกว่าเก่ง เห็นมารู้ทุกอย่างรู้หมดวันนี้เลยให้ขับเองดูครับโอ้โหโอ้โหนี่แหละครับ
ไม่ขับแต่แคท
ขับแต่แคทนะครับ โอ้โห
ยังไม่ทันถนัด control ในสวิงซ้ายขวา
นั่นแหละครับ
ไม่ สวิงหน้าหลังอะไม่เคยขับสวิงซ้ายขวา
โอ้ยเมื่อก่อนบอกเพื่อนนะครับถ้าควันออกท่อนี่ขับได้หมดนะครับโอ้โห เอาละครับเออ โอ้โห นี่ครับขอให้มาตักเลนนะครับ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยไม่ถนัดเดี๋ยวปรับก่อน
เอาไม่ถนัดอีกแล้ว
ปรับ ปรับปรับก่อนเอ
โอ้ย
อ
มันกลับมันไม่ก้าวจังหวะหรอกครับพอมันเบารอบมันไม่ได้ครับ
ไม่ได้เนี่ยมาบาเนี่ย
เออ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  ไปครับไปแล้วครับนี่นี่ เข้าเกียร์สี่แล้วนะครับ
เออขับเร็วอยู่ได้โอ้
เอ้
ย
ย นี่นี่ก็ยืดแล้วครับยืดแล้วครับ โอ้โหโอ้โหไม่กล้ายืดเดี๋ยวมันกลัวกับมัมนะครับโอ้โห โอ้ย โอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแท็กเตอร์ว่าโอ้ยกูต้องดันกรอบอีกแล้วครับ โอ้ย
เดี๋ยวนะ
แล้วเดินหน้าแล้วไม่ดูหน้าล่ะ โอ้โหนะครับดินทิ้งก่อนนะครับเอากลับไปทำไมครับ โอ้โห
พอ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 เอาจริงเลยนะเอาจริงเอาจริงเอาจริง
เอาจริงนะครับ ไอ้
เคยแต่สวิงหน้าหลังอ่ะ
โอ้ นั่นแหละครับแท็กเตอร์ทนไม่ได้ไปแล้วครับ นี่แล้วตั้งเปิดตัวรับปิงตรงนี้ตั้งหันหน้ามาได้นี่
อ๋อ ไหน
จบ
พี่เดียว
กล้องหน้า
ยิงตรงนี้อ่ะ
อ่า
เนี่ย
แล้วตั้งให้ให้มันยืนหน่อยก็ได้
เออได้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 
เออ นี่ครับ โอ้ยครับเดินไปแล้วครับ โอ้โห
จริงแล้วนะบัดเนี่ย
อ๋อจริงนะครับ เมื่อกี้ไอ้ แค่ หยอกหยอกนะครับ ไปแล้วครับไปครับโอ้โหดึงมาแล้วครับหุบหุบหน่อยหุบหน่อยครับโอ้โหตักคัดขึ้นมาเลยครับโอ้โห
ขับยากไม่เหมือนแคท
มันไม่เหมือนเคสนะครับนี่คืออาจารย์เคสเลยนะครับ
โกเบเนี่ยยังไม่ถนัด
ไม่ถนัดนะครับกับโกเบครับ
เดี๋ยวเริ่มเข้ามือแล้วเนี่ยเริ่มเข้ามือแล้วเนี่ย
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
เอาแล้วนะ
เวลาเราวิ่งย้ายนั่นนะ
อ่า อ่า
ทีเดียวนะ แตกได้เลยนะ ไม่ยืดล่ะ อ่ะอ่ะ เอาครับเอาละครับโอ้ย ยืดนิดนะยกแล้วก็ยืดนิดเดียวมันก็สูงแล้ว
นะ อ่า เริ่มเข้ามือแล้ววะเนี่ยเริ่มเข้ามือแล้วเนี่ย
เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วครับ โอ้ย โอ้ย
ไม่เหมือนแขนสั้นเลย
น่าไม่มันแขนสั้นเลยนะครับ
อ่าเริ่มเข้ามือแล้ววะเนี่ยนะ นะเห็นไหมเริ่มเข้ามือแล้วจะง่ายแล้ววะเนี่ย จะได้นะ เอ๊ ไม่ยากครับเนี่ยพอเข้ามือปุ๊บเออถ้าคนไม่เข้ามือไม่ใช่รถเรานี่เราขับแต่แคท พอให้มาขับโกเบมันต้องใช้เวลาที่เป็นคุมยาวด้วยเนี่ย เนี่ยพอเราเริ่มตั้งหลักได้แล้วเนี่ยนะเป็นเรื่องง่ายแล้วบาทเนี่ยเนี่ย
น่าครับ ง่ายแล้วครับโอ้โห
เนี่ย เมื่อกี้ซ้อมให้คนด่าเฉย
ครับ
เนี่ยทีนี้ก็ปุ๊บเห็นไหมวางจะเอาแบบไหนเอาเนี่ย อืมปึ๊บมาสวิงกลับ
อ่าครับตะเวนครับ
นี่เดี๋ยวกองหน้าให้ให้ดูเลยครับเนี่ยนี่ ใครบอกว่าตาเป็นโกสเมืองขับไม่เป็นเนี่ยนี่
อ่าครับแทรกเตอร์ไปแล้วครับ
นี่นะ วางเบาๆวางนิ่มๆเลย
วางนิ่มๆครับ
ปึ๊บ นี่เห็นนะ พอเราเริ่มเข้ามือเราจะรู้จังหวะนะว่าขับแต่แคท พอเราก็จะรู้ปุ๊บเราก็จะดึงมาทันทีปุ๊บเนี่ยนะแล้วก็บิดปุ๊บเมื่อกี้ปั๊บเนี่ย
สวยครับสวย
เมื่อกี้หลอกหลอกเล่นเฉยเนี่ยเห็นนะครับเนี่ย
สวยครับสวย
นี่
สวยครับสวยสวย
นี่นะ พอทีนี้เราพอเราเริ่มเอาจริงเราก็จะรู้จังหวะแล้วเนี่ยนี่ เอาใกล้ก็ได้เนี่ยปุ๊บ ปุ๊บงัดขึ้นยก สวิงนี่ไม่ต้องยกสูง นี่เห็นไหม อ่าเนี่ยนี่ ทีนี้พอเราสวิงปุ๊บเพื่อไม่ให้มันกระดก เราเอาต้องปุ๊บ เนี่ยเราก็จะมาดูปุ๊บโยกไปปุ๊บนี่มันจะเป็นจังหวะพร้อมกันเลยปุ๊บ ยกปุ๊บ นี่ไม่ต้องหุบไกลดึงเข้ามาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทีนี้มันเข้าจังหวะแล้ววะเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าเหมือนขับไม่เป็นอะเนี่ยหลอกเฉยๆเมื่อกี้เนี่ย เนี่ย ปุ๊บระวางปุ๊บ น้องๆที่หัดขับเอ้า ดินมันติด
กล้องร้อนใช่ไหม
เนี่ยดินติดเอานะดูนะดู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 นะน้องๆนะ มันจะ
เอาครับสามตักสามตัก
มันจะ มันจะเข้าจังหวะเลยนะเนี่ย
ครับสามตัก
ปุ๊บ ดึงมาปุ๊บ หุบเข้า เนี่ย เลนทำไมสีนี่เนี่ย <laughs> เอาเอาเอาแบบนิ่มนะเนี่ยนิ่มๆนิ่มๆมันจะพร้อมจังหวะกันเลยครับเนี่ย
อ่าดี โน่นครับแท็กเตอร์จะกลับแล้วครับ
อืม
แท็กเตอร์ทนไม่ได้จะกลับแล้ว
นี่ ยกปุ๊บเห็นไหมน้องๆเนี่ย มันขับไม่ใช่ยากครับน้องๆถ้าน้องๆขับเป็นเนี่ยเนี่ยระวังต่ำปุ๊บ ปุ๊บ นี่ เนี่ยเลนมันจะติดนะครับเหนียวเนี่ย เนี่ยดูนะดูดูจังหวะที่ว่าเราเอาลงไปไกลนะปุ๊บ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะไม่กระตุกถ้าน้องขับเป็นเนี่ยถ้ารู้จังหวะนะนี่เห็นไหม เราก็มาปุ๊บเราก็ยุบปุ๊บโย